วัสดีค่ะทรายที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นทรายสีดำหรือเรียกว่าทรายซิลิคอนคาร์ไบด์เป็นทรายยอดนิยมตัวหนึ่งของงานพ่นทราย ในท้องตลาดเนี่ยจะมีหลายเกรดหลายราคาคุณสมบัตินะมันแตกต่างกันสำหรับร้านตู้พ่นทราย Blast Master เนี่ยเราขายทรายซิลิคอนคาร์ไบด์เกรด A เท่านั้นเกรดต่ำเราจะไม่เอามาขายดูง่ายๆว่าทรายเกรด A เป็นยังไงทรายเกรด A เนี่ย จะเห็นได้ว่า มันมีสีดำระยิบระยับ แล้วที่เวลาที่เราเอามือจุ่มลงไปในกระสอบเนี่ยจะต้องไม่มีฝุ่นออกมาปนในบนมือเนี่ยเยอะแยะจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราเป็นทรายเกรด A ทรายที่เป็นเกรด A เนี่ยจะมีความคมสูงพ่นเร็วทำให้เราไม่เสียเวลา ขัดงานได้สะอาดแล้วก็ได้ผิวแล้วก็เม็ดตรงตามเบอร์ของมันไม่มั่วเพราะมันไม่มีฝุ่นปนเยอะนะคะสำหรับทรายเกรด B เนี่ยดูง่ายๆก็คือมันจะมีสีดำปิดปีหรือสีเทาอ่อนๆมันมีอยู่สองแบบนะคะแล้วก็มีฝุ่นปนเยอะทรายพวกนี้อย่าซื้อเลยค่ะเอามาพ่นแล้วก็เสียเวลาได้เม็ดไม่ได้ผิวไม่ตรงตามต้องการ ร้าน Blast Master ขายทรายซิลิคอนคาร์ไบด์หลายเบอร์มากเลยค่ะ สามารถครอบคลุมได้ทุกงานของท่านเลยมีตั้งแต่เม็ดหยาบ เม็ดกลางแล้วก็เม็ดละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าดูเม็ดทรายแล้วไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงผิวมันออกมาไงเรามีตัวอย่างผิวให้ชมเลย ท่านจะมาชมผิวทรายที่ร้านหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เรามีรูปที่ชัดเจนให้ท่านชมเลยนะคะซื้อทรายกับร้านตู้พ่นทราย Blast Master สบายใจได้ค่ะซื้อทีเดียวจบไม่ต้องไปซื้อร้านนู้นร้านนี้หลายๆทีเพื่อจะลองของเพราะที่นี่จะขายแต่เกรดดีที่สุดเท่านั้น ก็สนใจก็สั่งซื้อทาง Line ไอ ดี หรือโทรศัพท์มาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะยินดีให้บริการค่ะ